เป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลงครับ วันนี้ สำหรับ burirampeayou คือแชมป์อย่างเดียวครับ ก็กรรมการก็ว่าไปตามเกมนะครับ เราก็เข้าใจว่าในเกมใหญ่ ๆ นะครับ ซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์แล้วก็ กองเชียร์เต็มสนามนะครับ แรงกดดันกรรมการก็ต้องมีนะครับ ผม ไม่มองเรื่องกรรมการ ผมมองแต่เพียงว่าทำอย่างไรจะทำให้ทีมผมมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ซึ่งเวลานี้ต้องยอมรับว่า ประสิทธิภาพของทีมเนี่ยไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแท็กติกการฝึกซ้อมความเข้าใจยังต้องปรับเยอะครับ อันนี้เป็นเป็นปัญหาของทีมเราครับ
วันนี้เป็นการเริ่มเริ่มต้นที่ดีสำหรับ แมตช์แรกของของฤดูกาลนี้นะครับรายการออกมาเยือนด้วยนะครับก็ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นต่างชาติก็ยังไม่ค่อยดีกับคนไทยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งรวมตัวกันได้แค่สองวันนะครับก็คิดวันนี้เทโรค่อนข้างจะเล่นเกมรุกที่ดีโดยเฉพาะครึ่งหลังด้วยนะครับก็วันนี้ก็พอใจในเรื่องของเกมนะครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะยิงประตูได้ค่อนข้างจะหลายลูกนะครับก็โอเคพอใจในผลงานในแมตช์แรกนะครับในการที่ได้สามแต้มในการเล่นออกมาเยือนครับผม
ถ้า ถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นในในวันนี้นะครับผมก็ยังไม่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าเก็บสามแต้มแรกได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับแต่เชื่อว่าเอ่อนัดต่อไปพวกเราจะเอ่อมีความสัมพันธ์ในทีมเล่นกันได้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะจริงๆแล้วเรากับนักเตะต่างชาติยังไม่ค่อยเอ่อเข้าขากันสักเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามารวมตัวกันได้แค่เอ่อวันเดียวก็ถือว่าผลในรวมก็โอเคครับสามแต้มแรกครับ
แมตช์ที่ที่หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าตำรวจก็มีสถิติการอุ่นเครื่องที่ดีด้วยนะครับก็คิดว่าคงต้องต้องต้องแต้มสำคัญสามแต้มในบ้านให้ได้นะครับ
ท่านใดที่ชอบในเรื่องของดูหนังแอร์เอเชีย
ก็ประตูแรกที่ยิงได้ก็ถือว่าพอใจสำหรับเกมแรกด้วยแล้วก็
หรือว่าท่านใดที่บอกว่าโอ้โหชอบดูคอนเสิร์ตก็มีข้อมูลข่าวสารให้กับคุณและก็ที่สำคัญมีเกมมีดวงบนมือถือคุณได้เลย
สามารถคว้าสามแต้มแรกให้กับ burirampeayou เป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่รูปแบบเกมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็เชื่อว่า
แล้วก็สามารถอ่านได้เลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่าท่านใด
เอ่อนัดต่อไปจะดีขึ้นเพราะว่าเราเพิ่งรวมตัวกันเพราะนักเตะไทยกับนักเตะต่างชาติเนี่ยยังยังสัมพันธ์ความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เชื่อว่าเกมต่อไปจะดีมากกว่านี้ครับ
จะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อสวยๆตัวนี้ไปแล้วก็ที่สำคัญนะคะน้อง
ปราสาทสายฟ้าทีมนักกีฬาฟุตบอลลือเลือง น้ำนี้ก้องกระเดื่องนักกีฬาทุกคนเปรียบดังลูกหลาน
ครับผมก็เกมวันนี้ก็ เราชนะ บี ซี เทโรสองต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมแรกของผมที่เพิ่งย้ายมาเล่นกับทีมใหม่ ก็สามารถที่จะยิงประตูให้ช่วยให้ทีมชนะได้ด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากและขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันเล่น
ปราสาทสายฟ้าทีมนักกีฬาฟุตบอลลือเลือง น้ำนี้ก้องกระเดื่องนักกีฬาทุกคนเปรียบดังลูกหลาน วันนี้วันแห่งชัย พวกเราพร้อมใจมาเชียร์บอล เชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าให้ชนะทุกครา ยิงประตูนำไปก่อนยิง ยิง